สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ สุพรรณีที่ดินสวยอำเภอบัวใหญ่ อำเภอใกล้เคียงจังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้พี่นีพามาที่อำเภอแก้งสนามนางค่ะ บ้านพร้อมที่ดินสภาพมือสองนะคะ สภาพดีนะคะ ภายในที่ดินบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีบ้านจำนวน2หลังนะคะ 1หลังก็เจ้าของเดิมก็จะไว้เป็นที่อยู่อาศัยนะคะ อีกหนึ่งหลังก็ก่อนหน้านั้นนะคะ ก็เปิดเป็นร้านขายของมินิมาร์ทนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่บ้านแก้งสนามนาง อำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมานะคะ บนเนื้อที่3ไร่3งาน 70 ตารางวานะคะ แต่เจ้าของนะคะ แบ่งขายนะคะ อยู่ที่3ไร่พอดีนะคะ ราคาขายนะคะ เพียง 2,500,000 นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นร้านค้ามินิมาร์ทเดิมนะคะ ที่เจ้าของเดิมสร้างไว้นะคะ หน้ากว้างที่ดินนะคะ แปลงนี้บอกเลยนะคะว่ากว้างมากๆนะคะ ยาวมากๆ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 70 เมตรนะคะ โดยประมาณนะคะ ที่ดินของเรานะคะ นี่นะคะก็จะอยู่ฝั่งที่ติดรั้วกับเพื่อนบ้านเรานะคะ ก็ตามที่พี่นีชี้ให้ดูนะคะ ก็จะยาวไปถึงสุดรั้วเพื่อนบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่ดินของเราค่ะ ติดทางหลวงชนบทนะคะ ทางเข้าออกหมู่บ้านนะคะ ที่อยู่ในย่านชุมชนที่ใหญ่พอสมควรนะคะ ชุมชนดีสังคมดีค่ะ ก็ฝั่งซ้ายขวานะคะ ของเราก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ ที่อาศัยรายล้อมนะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้านของเรานะคะ ที่ดินติดทางหลวงชนบทนะคะ ค่ะเดี๋ยวพี่นีพาไปชมภายในที่ดินนะคะว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะตัวอาคารแรกนะคะก็จะเป็นร้านค้าเดิมนะคะ ร้านค้ามินิมาร์ทนะคะ ที่เจ้าของเดิมได้เคยเปิดกิจการไว้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเจาะบาดาลนะคะ ที่เจ้าของเดิมเคยเจาะบ่อบาดาลไว้นะคะ ที่ไว้สำหรับทำการเกษตรนะคะ เพราะว่าเจ้าของเดิมก็คือเคยปลูกพืชปลูกผักนะคะ ขาย บอกเลยนะคะว่าเพราะที่ดินของเรานะคะก็คือดินดีอุดมสมบูรณ์นะคะ ก็คือปลูกอะไรก็ขึ้นนะคะ แต่ปัจจุบันนะคะ เจ้าของเดิมมีความจำเป็นที่จะขายนะคะ เพราะว่าเจ้าของนะคะได้อาศัยอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ ปัจจุบันก็มีน้องชายของเจ้าของนะคะ ก็มีเข้ามาดูแลบ้างนะคะ ภายในที่ดินของเรานะคะ ยังไม่มีรั้วค่ะ ก็จะมีอาคารนะคะ ที่ดูร้างนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็คือไม่ได้ทำอะไร ท่านใดที่จะมีไอเดียทำเป็นศาลา เล็กๆนั่งเล่นนะคะ ก็สบายเลยนะคะ ที่ดินของเราก็ นี่นะคะ ภายในด้านหลังก็รายล้อมไปด้วยธรรมชาตินะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ที่ดินของเราไม่เคยน้ำท่วมนะคะ นี่นะคะ ที่ดินของเราก็จะติดฝั่ง กับเพื่อนบ้านเรานะคะ ที่อยู่ฝั่งด้านนี้ ส่วนทางนี้นะคะ เจ้าของเดิมก็จะเหลือไว้นะคะ 3 งาน 70 ตารางวานะคะ ภายในด้านหลังนะคะ โซนด้านหลัง ฝั่งทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ก็ ติดกับเพื่อนบ้านนะคะ ที่ดินของเรานะคะก็ นี่นะคะก็มีต้นมะม่วง ปลูกต้นมะม่วงไว้นะคะ ตรงนี้ก็มี3ต้นค่ะ มีต้นยางนานะคะ เนี่ยนะคะก็คือ ที่ดินผืนนี้นะคะก็ ดินดีมากๆเลยนะคะ เจ้าของเดิมก็เคย ปลูกพืชปลูกผักไว้นะคะ นี่นะคะ แนวเขตที่ดินของเราด้านหลังนะคะ ก็จะมีต้นไม้นะคะ มีกอไผ่นะคะ แนวเขตที่ดินที่ติดกับเพื่อนบ้านเรา เล้าไก่ตรงนี้ ถ้าท่านใดซื้อนะคะ เจ้าของเดิมก็ขออนุญาตรื้อถอนออกนะคะ ตรงนี้ ค่ะ ก็ ปลูกต้นขนุนนะคะ ด้านหลังบ้านเรา ปลูกข่าตะไคร้นะคะ ไว้กินต้นมะม่วงนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ หลังที่ดินตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นขนุนนะคะ ฝั่งขวามือที่ดินของเรานะคะ ก็ เป็นที่ดินเปล่านะคะ เป็นที่ดินเปล่าที่ติดกับเพื่อนบ้านเรายังสามารถที่จะสร้างบ้าน หรือ ทำอะไรประโยชน์อะไรที่ทุกท่านมองเห็นว่าที่จะสร้างเม็ดเงินอะไรยังได้อีกนะคะ เพิ่มเติมได้อีกนะคะ สร้างบ้านได้อีกสัก 2-3 หลังยังได้เลยนะคะเนี่ย ถมแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะก็ ที่ดินของเราก็จะติดกับทางนะคะ ก็จะมีผู้อาศัยเดินทาง เข้าออกอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะก็ จะห่างจากโรงพยาบาลแก้งสนามนางนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 5 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากอำเภอบัวใหญ่ค่ะ อยู่ที่ประมาณ 30 กิโลเมตรโดยประมาณ ห่างจากจังหวัดชัยภูมินะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 25 กิโลเมตรนะคะ โดยประมาณ ห่างจากถนนทางหลวง 202 ที่จะเข้ามาหมู่บ้านนี้นะคะ เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 5 กิโลเมตรนะคะ ภายในที่ดินของเราก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ที่ยังไม่มีรั้วนะคะ ภายในตัวบ้านนะคะ มี2ห้องนอนนะคะ ทุกท่านก็ยังที่จะ รีโนเวทใหม่ ทาสีใหม่ ทำใหม่เพิ่มเติมได้อีกนะคะ เล็กน้อย มี2ห้องน้ำนะคะ 1ห้องครัวค่ะ ที่ดินของเรานะคะ ก็จะหันหน้าไปทาง ทิศตะวันออกนะคะ เดินทางก็สะดวกสบายนะคะ ฝากมายังทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ติดตามทั้งเพจค่ะขายที่ดินถูก แล้วก็ ช่องทาง YouTube นะคะ สุพรรณีที่ดินสวยนะคะ ยังไงนะคะ อีกหนึ่งแปลงนะคะที่อยากแนะนำทุกท่านในราคาที่ พอเหมาะพอเจาะสมควรนะคะ ที่ทุกท่านจับต้องได้นะคะ ยังไงสนใจนัดดูแปลงที่ดินนะคะ โทรหาพี่นีนะคะ